สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับจาก STE IT Channel นะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการดูประวัติย้อนหลังของเรานะครับ ว่าเราได้ไปกดไลค์ไปคอมเมนต์ ให้กับใครบ้างนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะดูกันผ่านมือถือนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการดูจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันโลดครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าแรกของ Facebook ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการไป เลือกในส่วนของโปรไฟล์นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบน ซ้ายมือกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าของการ ตั้งค่าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของการตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ ซึ่งจะเป็นจุด 3 จุดนะครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของการตั้งค่าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบันทึกกิจกรรมกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าของการบันทึกกิจกรรมของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลื่อนไปยังในส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจัดการการโต้ตอบ กันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าของการจัดการการโต้ตอบนะครับ ก็ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นประวัติของเรานะครับว่าเราได้ทำการไป กดไลค์ไปแสดงความรู้สึก หรือว่าไปคอมเมนต์ให้กับใครบ้างนะครับ ก็ในสำหรับในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะแนะนำวิธีการลบในส่วนของกิจกรรมออกนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเครื่องหมายถูกไปที่หน้ากิจกรรมที่เราต้องการลบกันได้เลยครับ ตามตัวอย่างที่แสดงกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราดูในส่วนของด้านล่างกันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของการลบออกกันได้เลยนะครับ เมื่อเราได้ทำการลบออกเสร็จแล้ว เมื่อเราได้ทำการลบออกนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ ถามเราเพื่อความแน่ใจอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของการลบออกกันได้เลยครับ เมื่อเราทำการลบออกเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังหน้าของกิจกรรมของเรานะครับ ในส่วนของกิจกรรมที่เราได้ทำการลบออกก็จะไม่มี และไม่แสดงอยู่ในหน้านี้กันแล้วนะครับ และก็จะไปลบออกในส่วนของในหน้าเฟซของเราด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการดูประวัติย้อนหลังนะครับ ว่าเราได้ทำการไปกดไลค์ไปคอมเมนต์ให้กับใครบ้างนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ